อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เป็นเกมที่เราควรชนะ มิเกล อาร์เตต้าเซ็ง อาร์เซนอลได้แค่เจ๊าฟูแล่ม มิเกล อาร์เตต้ากุนซือไอ้ปืนใหญ่สุดเซ็งทำได้แค่เปิดบ้านเจ๊ากับฟูแล่ม 2-2 ชี้เกมนี้เราดีพอที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัย มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่ทีมไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ หลังจากที่อาร์เซนอลทำได้แค่เปิดเอมิเรตสเตเดียมเสมอกับฟูแล่มไป 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา ฟูแล่มได้ประตูขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีแรกของเกมจากการยิงของอันเดสเปเรล่าก่อนอาร์เซนอลจะไม่ได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากลูกจุดโทษของบุกโยซาก้านาทีที่ 70 หลังจากนั้นแค่ 2 นาทีอาร์เซนอลพลิกขึ้นนำ 2-1 จากการยิงของเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย นาทีที่ 83 สถานการณ์ฟูแล่มเลวร้ายกว่าเดิมต้องมาเหลือผู้เล่น 10 คน คาวินบาซี่ได้รับใบเหลืองที่ 2 แต่กลายเป็นเจ้าสัวน้อยที่ได้ประตูตีเสมอ 2-2 นาทีที่ 87 จากการยิงของเชลปาลินยาก่อนจบเกมด้วยการแบ่งกันไปฝั่งละแต้ม และเสียประตูแบบน่าเหลือเชื่อตั้งแต่นาทีแรกกลายเป็นการสร้างความยากลำบากให้กับตัวเองแต่เราก็ตอบสนองกันได้ดีมากๆครองเกมได้หมดและสร้างโอกาสได้มากมาย ซึ่งเราก็สามารถทำ5 6 หรือ 7 ประตูได้แบบสบายๆเลย พอพลิกขึ้นนำพวกเขาได้แล้วซึ่งถือเป็นเรื่องยากมากๆในการเจอกับทีมที่ดีแบบนี้ คุณจำเป็นต้องป้องกันลูกเตะมุมให้ดีแต่เราก็ถูกลงโทษจากโอกาสเพียงครั้งเดียวของพวกเขา จากนั้นเราก็มีโอกาสสวยๆอีก2ครั้งแต่จบสกอร์ไม่ได้ นี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดของเกมนี้ เราทำดีทุกอย่างพอที่เป็นฝ่ายชนะแต่สุดท้ายได้แค่แต้มเดียว กุนซือชาวสเปนวัย 41 กล่าวหลังเกม อาร์เซนอลเล็งคว้าอดีตแข้งแมนซิตี้เสริมทัพโค้งสุดท้าย อาร์เซนอลเพิ่งจะเสียยูเลียนทิมเบอร์กองหลังที่เซ็นมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทำให้มีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจเซนเตอร์ของบาร์เซโลนาที่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ รายงานจากมุนโดเดโบเรโวเปิดเผยว่าอาร์เซนอลสโมสรชั้นนำแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาทาบทามเอริกกาเซียกองหลังบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด ด้านเดอะกันเนอร์เพิ่งจะเสียยูเลียนทิมเบอร์กองหลังตัวใหม่ที่ย้ายมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อได้รับบาดเจ็บที่เข่าทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักอย่างน้อย 6 เดือน ด้วยเหตุนี้ทำให้มีข่าวออกมาว่าอาร์เซนอลต้องการดึงกาเซียมาร่วมทีมโดยเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นในขณะที่กิโรนาทีมนาลาลิก้าก็สนใจแค่รายนี้เหมือนกัน โดยปากหลังวัย 22 รายนี้เคยร่วมงานกับมิเกล อาร์เตต้ามาแล้วในสมัยที่ยังอยู่ที่แมนซิตี้ทำให้นายใหญ่เดอะกันเนอร์รู้จักนักเตะเป็นอย่างดี แต่ก็เชื่อว่ากาเซียจะเลือกอยู่ที่สเปนต่อไปเนื่องจากไม่ต้องการปรับตัวใหม่และมีประสบการณ์ไม่ดีนักในการค้าแข้งที่อังกฤษก่อนหน้านี้ อาร์เตต้าโดดปกป้องฮาเวิร์ดหลังโดนแฟนบอลวิจารณ์หนักในเกมอาร์เซนอลเจ๊าฟูแล่ม ฮาเวิร์ดโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอฟูแล่มไป 2-2 และถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ 56 อาร์เตต้าออกมาปกป้องไคฮาเวิร์ดที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักในนัดที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอฟูแล่มไปด้วยสกอร์ 2-2 แข้งทีมชาติเยอรมันถูกส่งลงเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในระบบ 4-3-3 แต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมช่วยทีมได้ถูกเปลี่ยนออกไปนาทีที่ 56 โดยมีฟาบิโอ ลิเวล่าลงมาเล่นแทนก่อนจบเกมด้วยการแบ่งกันไปทีมละ1แต้ม หลังจบเกมฮาเวิร์ดเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักแฟนบอลส่วนใหญ่มองว่าตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้เลย อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าได้ออกมาปกป้องแข้งรายนี้ ไม่เลยผมเห็นปฏิกิริยาเมื่อตอนที่เขาถอยลงมาและสามารถพลิกตัวไปต่อได้ นั่นมันมากกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกสำหรับการเล่นเกมรุกและมันส่งผลต่อเกมในพื้นที่สุดท้ายของคู่ต่อสู้เพราะเราต้องการชัยชนะอย่างมาก เมื่อถูกถามว่าฮาเวิร์ดจะสามารถเอาชนะใจแฟนบอลอาร์เซนอลได้หรือไม่นับจากนี้อาร์เตต้ายืนยันว่าแน่นอนผมก็คิดเช่นนั้นผมคิดว่าเขาทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยมวันนี้มันมีบางจังหวะที่ยากลำบากเขาอยู่ในพื้นที่ว่างแต่บอลก็ไปไม่ถึงสักที และหลายสถานการณ์เขาควรจะยิงประตูได้มากมายในซีซั่นนี้และนั่นคือสิ่งที่ขาดหายไป